สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กะ เสาร์วันเสาร์ที่สิบสี่กันยาสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้กะ สิพาไปอัปเดต ผักครับผม หลังจากฝนตกไงมาหลายมื้อ มาเบิ่งว่าผักอิหยังปงแน่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีผักอีเลิศ ใบงามงามครับพี่น้องผู้ใดอยากแกงอยากออมก็มาเอาเด้อ กินเมี่ยงกินหยังได้เบิด ใบยังใหญ่ยังงาม เขียวครับพี่น้อง ผักบุ้งยอดผักบุ้งหลังจากที่เก็บไปกับปรุงใหม่นะครับแต่ว่ามันบ่กรอบ บ่แซ่บซ้ำเขาขายในตลาดเลยนี่มันแข็ง ผักบุ้งตัวนี้มันแข็ง นี่ เดี๋ยวมีตอนนี้ล่าสุดมี ผักเกษตรน้ำครับพี่น้องนี่ ผักเกษตรน้ำ ยอดปรุงที่ดีเอามาว่างไว้ซื่อๆปรุงงามครับ นี่ก็ยอดผักบุ้งอย่างงามครับแต่ว่ามันแข็งผักบุ้งตัวนี้ ติดตัวนี้ มันเป็นยังหยอดผักบุ้ง งามอยู่แต่ว่ามันแข็งบ่แค่บ่บ่แซ่บซ้ำเขาขายในตลาดเลย กินได้อยู่แต่ว่ามันแข็ง ผักเกษตรน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องเอาไป เอาหยอดมันไปกินกับตำบักหุ่งจักหน่อยครับพี่น้อง เห็นปรุงคักกว่านี้ก่อน โอเคครับพี่น้องอัปเดต ผักใหม่ๆครับพี่น้อง